วิธีเก็บขอบเอวกางเกงยีนง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเลาะผ้าออก สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างได้รับงานซ่อมมา1ตัวนะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงยีนที่ลูกค้าบอกว่าเป็นคนอ้วนไวแล้วก็ผอมลงไวด้วยเช่นเดียวกัน อยากจะเก็บขอบเอวสัก2นิ้ว แต่ว่าอยากจะทำแบบไม่ต้องตัดผ้าออก แล้วก็ไม่ต้องเลาะขอบเอวค่ะ อยากให้ทำเป็นการตีเกล็ดลงมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำวิธีวัดนะคะ ว่าเราจะควรเก็บแบบไหน เรากลับผ้าด้านในออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำตำแหน่งในการตีเกล็ดค่ะเพื่อนๆ จุดที่เราจะตีเกล็ดลงมานะคะ เราก็จะทำจากจุดกึ่งกลางกระเป๋าค่ะ เราได้ตำแหน่งกึ่งกลางกระเป๋าแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าต้องการเก็บ2นิ้ว 2นิ้วก็เท่ากับว่าเราจะต้องตีเกล็ดข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ข้างละครึ่งนิ้วเนี่ยเท่ากับตรงนี้ได้1นิ้ว อีกฝั่งหนึ่งก็1นิ้ว รวมกันก็เป็น2นิ้วแล้วค่ะ ถ้าเราขีดตำแหน่งแบบนี้เอาไว้นะคะ ก็จะเป็นการง่าย จุดที่เราจะทำนะคะ เราจะตีเกล็ดลงมาถึงตรงปากกระเป๋าค่ะ ตรงนี้ก็ข้างละครึ่งนิ้วค่ะ เวลาที่ช่างทำปกติแล้วช่างก็ไม่ได้ขีดนะคะ เป็นการติ๊กเอาไว้แค่ข้างบนแล้วก็เย็บลงมาเลย แต่อันนี้ช่างก็ต้องการทำให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เราก็จะไปลงมือเย็บต่อเลยค่ะ เวลาที่เราเย็บแบบนี้นะคะ เราจะใช้ด้ายสีเดียวกันกับเนื้อผ้า เพราะว่าเวลาที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ย ตะเข็บจะได้กลืนไม่เห็นว่าเป็นรอยเย็บลงมาแบบนี้ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตรงรอยต่อตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนกลัวว่าจะเย็บไม่ตรง เราก็สามารถใช้เข็มหมุนนะคะ กลัดแบบนี้ได้ ย้ำข้างบนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตะเข็บดูหนาเกินไปเพื่อนๆก็สามารถหมุนเข็มแบบนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการถนอมจากเราด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาที่เย็บยีนแบบนี้ค่ะสำหรับช่างเนี่ย ช่างจะใช้เข็มเบอร์ 16 หรือว่า 18 เลยนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นยีนที่หนานะคะ เนื้อหนาแล้วก็แข็งมาก ช่างก็เลยเลือกใช้เข็มเบอร์ 18 ค่ะ มาถึงตรงปลายเราจะเย็บเรียวๆนะคะ แล้วก็ย้ำตะเข็บนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกนะคะ ว่าเย็บเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบไหน ตะเข็บด้านนอกที่เราเย็บนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ช่างแนะนำไว้เนาะว่าถ้าเกิดเรากังวลว่าจะไม่ตรงเราก็สามารถใช้เข็มหมุนกลัดไว้ได้ ก็จะได้ตะเข็บที่ตรงกันแบบนี้ ตะเข็บที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีการเดินเส้นทับคิ้วด้านบนตรงนี้นิดนึงค่ะ สำหรับเพื่อนๆบางคนที่คิดว่าเวลาที่เย็บเนี่ยผ้าหนาเกินไปเนาะทำให้แข็ง อย่างช่างก็จะใช้ค้อนนะคะ มาทุบๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตะเข็บเนี่ยบางลงและเวลาเย็บก็ง่ายขึ้น ตะเข็บตรงนี้นะคะ เวลาที่ช่างเย็บเนี่ยช่างก็จะเลือกใช้วิธีหมุนผ้าเอานะคะ เพราะว่าจากของช่างเนี่ยเป็นจากที่ใช้มานานแล้วเนาะเราก็จะมีการสมบุกสมบันเวลาทำเนี่ยเราก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังค่ะ ไม่อย่างนั้นก็ถ้าเกิดเข็มหักไปนะคะ เสาเข็มอาจจะรวนได้ เราใช้เข็มเบอร์ใหญ่เย็บแบบนี้นะคะเพื่อนๆที่ช่างบอกไว้ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดเข็มหักเนี่ยเสาเข็มรวนค่ะและที่สำคัญตรงนี้นะคะตรงแป้นจากฟันจากนี้อาจจะบิ่นได้เสียเวลาเสียเงินในการเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยเราก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังเนาะ อันนี้ก็เสร็จข้างหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือขอบเอวกางเกงที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตะเข็บที่ช่างแนะนำไว้นะคะวิธีการเย็บและวิธีการกลัดเข็มหมุดเนี่ยจะทำให้ได้ตะเข็บที่ตรงกันสวยงามแบบนี้ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ วิธีการเก็บขอบเอวแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอ้วนขึ้นก็สามารถเลาะออกเองได้เก็บเอวกางเกงวิธีนี้ก็ทำได้ง่ายๆทำไม่ยากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในงานของเราได้ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ